สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงทั่วไปนะคะของชาวลัคนาราศีกรกฎ 1-15 มกราคม 2568 เรามาดูกันนะคะว่า ต้นปีแรกเลยค่ะของชาวกรกฎจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีปีใหม่ชาวกรกฎทุกท่านก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านปีนี้เป็นปีของความสำเร็จนะคะ ปีนี้ตั้งแต่ปลายปีเนี่ยคุณจะได้ดาวพฤหัสนะคะ คุณจะได้ดาวพฤหัสเนี่ยมาทับลักษณ์นะคะ ได้ตำแหน่ง มหาอุดด้วยนะคะ ปีนี้จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับชาวกรกฎ แล้วก็จะมีโอกาสการเปลี่ยนแปลงอะไรสู่สิ่งใหม่ๆกับชาวกรกฎเช่นกันนะคะ เอา 15 วันนี้ก่อน 15 วันนี้เนี่ยนะคะมีดาวพุธนะคะ ดาวพุธตั้งแต่วันที่ 2 มกราคมจะย้ายมาอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ ซึ่งดาวอาทิตย์เนี่ยก็ยังเป็นเทวีโชคอยู่นะคะ เอาเรื่องดีนะคะ เรื่องดีเนี่ยก็น่าจะมองในมุมมองว่า อุปสรรคปัญหาอะไรต่างๆนานา คุณยังได้ใครบางคนเข้ามาช่วยเข้ามาส่งเสริมไม่ว่าอุปสรรคตรงนั้น นะคะ จะเป็นเรื่องของการเงินก็ตามนะคะ ตรงนี้การคุยการเจรจาอะไรต่างๆนานาเนี่ย ก็จะมองในมุมมองว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์การเดินเอกสารนู่นนี่นั่นนะคะ อันนั้นนั่นน่าจะเป็นเรื่องดี น่าจะเป็นข้อดีนะคะ หรือคุณมีความคิดนะคะ คุณมีความคิดอยากจะ ลงทุนทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็น่าจะส่งผลดีกับชาวกรกฎด้วยเช่นกัน แต่ช่วงนี้นะคะ ดาวพุธดาวเจ้าเรือนศาสตร์ชะ นะคะ แล้วก็ดาวเจ้าเรือนวินาศด้วยนะคะ มาสถิตภพอริเนี่ยก็ระวังปัญหากับคนใกล้ตัว ปัญหาเพื่อนร่วมงาน คนใกล้บ้านต่างๆนานา ก็ต้องสมควรระวังนะคะ หรืออาจจะมีเหตุการณ์ผิดใจกันนะคะ การสื่อสารที่ผิดใจกันได้ หรือการสื่อสารที่คลาดเคลื่อนได้นะคะ ในช่วงนี้ ส่วนบางท่านช่วงนี้จะมีการจัดการนะคะ การจัดการ หรือคุณอยากจะลงทุนทำอะไร หรือคุณอยากจะบุกเบิกอะไรใหม่ๆ ร่วมกันอย่างเงี้ย นะคะ ก็น่าจะเป็นจังหวะที่ดีอันนั้นน่ะ ส่วนช่วงนี้นะคะ ดาวศุกร์ค่ะ ดาวศุกร์ เรียกว่า ย้ายนะคะ ย้ายตั้งแต่ 30 ธันวาคมแล้วมาสถิตภพมรณะ มองในมุมดี บางท่านจะมีโชค โชคทางไกล จากการติดต่อต่างถิ่นแดนไกลต่างๆนานา โชคออนไลน์ต่างๆนานา นะคะ นั่นคือมองในมุมดี ส่วนข้อเสียก็คือระวังอะไรเอ่ย ระวังปัญหา นะคะ ปัญหาสุขภาพต่างๆของเครือญาติด้วยนะคะ หรือมองในมุมดีอีกเช่นกัน บางท่านอาจจะมีโอกาสได้ทรัพย์ได้สินนะคะ ได้จัดการไปเกี่ยวข้องกับบ้าน ทำบ้าน นะคะ ปรับปรุงบ้าน อารมณ์ประมาณนั้น นะคะหรือบางท่านอาจจะได้พบปะญาติที่ห่างเหินกันนะคะ ส่วนดาวอังคารยังทับลักนะเป็นนิดนะคะบางท่านช่วงนี้ก็มีแต่เรื่องของงานนะคะ งานเยอะหรือความรับผิดชอบงานเยอะนะคะส่วนบางท่านใครก็ตามที่มีปัญหางานนะคะที่รองานรอการเปลี่ยนแปลงต่างๆนานา นะคะโอกาสของคุณน่าจะเป็นช่วงของปลายเดือนที่ดาวอังคารยกย้ายออกนะคะคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น หรือดาวดวงอื่นด้วยนะคะที่ย้ายด้วยนะคะในปลายเดือนนี้ความรักนะคะคู่ไหนก็ตามนะที่มีปัญหาความรักมาก่อน นะคะให้คุณระวังเกิดทุกข์นะคะเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยก็คือดาวความรักอีกดวงหนึ่งนะคะอยู่ร่วมกับเสาร์ด้วยเสาร์ก็คือดาวเจ้าเรือนปัตตนิด้วยก็ระวัง การผิดใจกันนะคะกับความรัก หรือทุกข์เพราะความรักนี่แหละหรือคุณอาจจะมีปัญหากับต่างเพศก็ได้นะคะบางท่าน หรือบางท่านจะมีปัญหากับเครือญาติก็ได้นะคะส่วน ทุกอย่างเลยนะคะของชาวกรกฎเนี่ยให้รอจังหวะปลายเดือนไปแล้วจะส่งผลดีกับชาวกรกฎนะคะรวมไปถึงโชคลาภด้วยทีนี้เรามาดูกันนะว่าชาวกรกฎค่ะ นะคะแต่ละเรื่องของคุณเลยจะเป็นยังไงบ้างบางท่านที่เข้ามาฟังอาจจะรู้สึกถึงการไม่ตรงก็ต้องขออภัยมากๆนะคะ กรกฎ การเริ่มต้นการจะทำอะไรใหม่ๆตอนนี้มันมีโอกาสความสำเร็จแต่ตอนนี้มันเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะยังมีบางสิ่งบางอย่างที่มันยังขาดขาดเกินเกินยังไม่เข้าที่สักทีเดียวหรืออารมณ์ประมาณว่าคุณเริ่มต้นด้วยตัวเองได้มันอาจจะเป็นในเรื่องของความรับผิดชอบอะไรมากมายอย่างเงี้ย นะคะ มันก็แลกความเหนื่อยต่างๆนานาความพยายามความมุมานะต่างๆนานามันก็แลกมาด้วยความสำเร็จส่วนใครตอนนี้นะคะต้องสะสางงานต้องเคลียร์งานก็อาจจะหมายถึงว่า ต้นปีนะคะก็ต้องกลับมาเคลียร์งานกลับมาสะสางงานมีงานรออยู่นะคะส่วนในเรื่องของการเงินบางท่านก็จะมองในพื้นฐานการเงินน่ะ ว่าคุณก็พื้นฐานการเงินคุณก็ยังมีแต่ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่า ต้องเร่ง นะคะต้องเร่งทำอะไรสักอย่างหนึ่งละเพื่อให้ได้เงินเข้ามาละนะคะส่วนบางท่าน ในใจลึกๆอยากจะทำอะไรใหม่ๆนะคะอยากจะมีช่องทางการเงินเพิ่มได้นะคะหรือช่วงนี้ต่อให้คุณมีปัญหาการเงินคุณก็ยัง ด้วยความสามารถของคุณคุณก็ยังมีเงินส่วนอื่นเข้ามานะคะส่วนการติดต่อการเจรจาต่างๆนานาบางท่านอาจจะมีการตกลงกับคู่หุ้นส่วนบางท่านได้ทำร่วมลงทุนกันใหม่ๆกับใครก็ได้คนใกล้ตัวนะคะเป็นการร่วมลงทุนกันส่วนบางท่านก็อาจจะมีในเรื่องของผลประโยชน์จากการติดต่อการเจรจาได้เพราะว่าคุณก็ยัง ต่อให้ดาวอาทิตย์อยู่สถิตภพอรินะคะ แต่ดาวอาทิตย์เนี่ย ก็ยังเป็นเทวีโชคอยู่นะคะคุณก็ยังมีช่องทางรายได้เข้ามาการติดต่อการค้าการขายการเจรจาต่างๆนานานะคะก็ยังมีโอกาสมีโชค โชคการเงินเข้ามาหมุนเวียนนะคะส่วนในเรื่องของบ้านบางท่านช่วงนี้จะ มีการทำบ้านอยู่นะคะเท่าที่เห็นนะคะใครที่กำลังทำบ้านอยู่หรือทำบ้านมาสักพักแล้วก็เหมือนกับว่าก็อยากจะให้บ้านดูบ้านเสร็จเร็ววันนะคะส่วนบางท่านจะมีในเรื่องของการจัดการเอกสาร อะไรบางสิ่งบางอย่างค้างคานะคะ เอกสารไปเกี่ยวข้องกับอะไรเอ่ยเอกสารไปเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินต่างๆนานาอย่างเงี้ยนะคะหรือบางท่านช่วงนี้ อาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ไปเกี่ยวข้องกับเครือญาตินะคะเครือญาติ ในเรื่องของสุขภาพได้นะคะของชาวกรกฎ โชคค่ะนะคะเขาฟ้องมาว่าโชคของชาวกรกฎเนี่ย อาจจะเป็นในเรื่องของงาน นะแต่ถ้าเป็นเรื่องของงานเนี่ยก็จะมองในมุมมองสองลักษณะมุมมองคือตอนนี้เริ่มต้นปีต้องเร่งกลับมาเคลียร์งานละหนึ่งแหละนะคะงานบรรลุ งานจ่อรออยู่ละ สองถ้าใครรองานไม่ช้าไม่นานแต่ก็จะมองในมุมมองของปลายเดือนไปแล้วนั่นแหละค่ะนะคะก็จะมีโอกาสได้สมหวังละนะคะตรงนี้ด้วย ส่วนใครที่ บางท่านนะคะบางท่านก็อาจจะมีปัญหากับ เพื่อนร่วมงานบ้าง นะคะอารมณ์ประมาณนั้นบ้างแต่ก็ยังมองว่าก็ยังน่าจะปรับความเข้าใจกันได้นะคะตรงนี้ มีในเรื่องของงานที่ต้องกลับมาแก้ไขหรือเพื่อนร่วมงานอาจจะส่งงานให้กับคุณให้คุณได้แก้ได้นะคะมีงานในเรื่องของการแก้ไขงาน ส่วนในเรื่องของโชคลาภจริงๆเลยค่ะ นะคะช่วงนี้ รอปลายเดือนดีกว่า นะคะรอปลายเดือนไปแล้วในจังหวะโชคของคุณน่ะนะคะกรกฎ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะก็คือ กำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลง ซึ่งบ่งบอกว่าน่าจะเป็นปลายเดือนไปแล้วนะคะกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น มีโอกาสตอนนี้กรกฎใครที่ทำงานหาเงินทางไกลออนไลน์เงินไปเกี่ยวข้องกับทางไกลต่างๆนานาก็จะมีโอกาสนะคะก็จะมีโอกาสด้วย แล้วก็ในเรื่องของความรัก ระวังปัญหาความรักนะคะ เอาคู่รักครอบครัวก่อนคู่รักครอบครัวช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของ เรียกว่าความวุ่นวุ่นวายไปเกี่ยวข้องกับบุตรกับบริวารบ้างนะคะเพราะดาวเจ้าเรือนปุตตะเนี่ยก็ทับลักอยู่นะคะเป็นนิดคุณอาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายหรือคุณอาจจะเป็นกังวลในเรื่องของบุตรบริวาร อนาคตของบุตรบริวารได้นะคะ ส่วนสำหรับคนที่มีปัญหา ควรระวังช่วงนี้ผิดใจกัน ไม่เข้าใจกัน ไกลกันหรือไปรับรู้อะไรมาหรือจะมีปัญหาอะไรที่คุณเกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันได้กับความรักด้วยนะคะส่วนสำหรับชาวโสดก็เชื่อว่า อาจจะได้รักทางไกลนะ รักออนไลน์นะคะ แต่จังหวะเหมาะๆก็ให้รอปลายเดือนไปแล้วอาจมีคนมาติดต่อคุณมีคนมาสื่อสารคุณมีคนมาจีบคุณหรือคุณคุยกับใครอยู่ก็แล้วแต่ ก็จะมองในมุมมองว่า ก็ให้คุยกันไปก่อน รอจังหวะไปก่อน ชาวโสดบางทีก็อาจจะมีพบรักแหละนะคะแต่อาจจะเป็นรักทางไกลได้อารมณ์ประมาณนั้น ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าชาวกรกฎเป็นยังไงบ้างนะคะแต่ละเรื่องเลยเงินหามาตอนนี้อาจจะมีรายจ่ายนะคะอาจจะมีรายจ่ายไปเกี่ยวข้องกับบ้านกับเครือญาติกับบริวารต่างๆนานา นะคะ แต่ถ้าใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวทำการค้าทำการขายงานทางไกลงานออนไลน์ขายของออนไลน์ต่างๆนานาก็น่าจะเป็นยังส่งผลที่ดีกับคุณอยู่ นะคะยังส่งผลที่ดีกับคุณอยู่ ทีนี้เรามาดูกันค่ะ แค่ช่วงนี้ระวังผิดใจกันกับใคร นะคะแค่ระวังในเรื่องของการผิดใจกันกับใคร คนใกล้ตัวใครก็ได้นะคะ งานค่ะใครหวังงานอยู่คะจริงๆอ่ะมีงานเข้ามานะแต่คุณอาจจะรู้สึกถึงการไม่ตรงจริตหรือไม่ถูกใจกับคุณก็ได้หรืองานที่เข้ามามันอาจจะคุณได้งานก็จริงแต่คุณมีความรู้สึกว่าลังเลโลเลอยู่ว่างานตรงนั้นเอ๊ะมันจะไกลบ้านเราหรือเปล่า อารมณ์ประมาณนั้นได้ด้วยนะคะเพราะบางท่านมีงานค่ะใครที่รองานอยู่เนี่ยแต่เพียงแต่ว่า ไม่ถูกใจนะคะบางท่านก็ยังไม่ถูกใจอยู่แต่บางท่านก็รู้สึกว่า ถ้าคุณจะ ทำไปก่อนอย่างนี้รอจังหวะโอกาสใหม่ได้ไหมมันก็น่าจะได้ผลนะ ส่วน ใครที่ทำการค้าขาย หาเงินเงินทางไกลเงินอากาศเงินออนไลน์ต่างๆนานาผู้ค้าผู้ขายต่างๆนานา ช่วงนี้ยังมีโอกาสช่องทางรายได้นะคะรายได้เข้ามา ใครที่จะร่วมลงทุน กับคนใกล้ตัวดีกว่านะคะกับคนใกล้ตัว การร่วมตรงนี้บางทีบางครั้งบางคราวอาจจะมีปัญหาหรืออาจจะมีอะไรที่มันความคิดเห็นต่างใครที่ร่วมลงทุนมาแล้วก็ได้นะคะ ช่วงนี้กรกฎมีอย่างเดียวเองค่ะมีการหวังงานมีการรองาน และก็บางท่านใครจะตัดสินใจออกงานก็ได้ตัดสินใจออกงานนะคะตรงนี้ ไม่ช้าไม่นานค่ะนะคะก็น่าจะเป็นช่วงของปลายเดือนแล้วล่ะนะคะไม่ช้าไม่นานคุณกำลังจะได้ข่าวดีละข่าวดีที่คุณหวังมานานด้วยหวังมาสักพักด้วย นะคะข่าวดีในเรื่องของหน้าที่การงานอย่างเงี้ยงานใหม่ๆอย่างเงี้ยนะคะคุณอาจจะได้ใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาหยิบยื่นโอกาสให้กับคุณในเรื่องของงานนะคะรู้สึกว่ามีผู้ใหญ่ใจดีอยู่นะ นะคนที่เขามี power มากๆนะคะจะส่งผลหรือจะส่งข่าวหรือจะมีข่าวดีจากการติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่คนที่มี power มากๆคนนั้นน่ะแหละค่ะ นะคะคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวไม่เป็นไร คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวรู้สึกว่าเปิดมาต้นปีก็ยังมีโอกาสช่องทางเงินอยู่แล้ว นะคะกลับมาปั๊มเงินกลับมาเหนื่อยหาเงินกลับมาโฟกัสการเงินละนะคะต้นปีนี้ มาดูการเงินค่ะ การเงินการทอง การเงินการทองกรกฏ ดาวเจ้าเรือนการเงินก็คือดาวอาทิตย์ นะคะก็ยังได้เทวีโชคอยู่คุณก็อาจจะยังมีโอกาสในเรื่องของช่องทางการเงินช่องทางเลือกทางเลือกอื่นนะคะเงินส่วนต่างนอกเหนือจากการหารายได้ประจำนะคะตรงนี้คุณยังมีโอกาสตอนนี้อยู่นะ คะหรือหมายถึงคุณต้องเร่งปั๊มเงินได้นะคะเพราะว่าคุณมีค่าใช้จ่ายแน่นอนอยู่แล้วค่าใช้จ่ายบริวารด้วย บริวารในบ้านค่าใช้จ่ายคนใกล้ตัว นะคะค่าใช้จ่ายบ้าน ทำบ้านใหม่ ได้หมดเลยค่ะนะคะ ส่วนกรกฎบางท่านก็ยังมีค่าใช้จ่ายกับการเดินทางอยู่เพราะบางท่านยังอยู่ในช่วงของชีพจรลงเท้าอยู่นะคะช่วงจังหวะนี้บางท่านต้องไกลบ้าน ก็ยังมีค่าใช้จ่ายการเงินตรงนั้น ที่คุณอาจจะต้องแบบว่า บางทีคุณก็อาจจะต้องควบคุมนะคะควบคุมค่าใช้จ่ายเพราะมันจะมีเรื่องของการบานปลายในเรื่องของค่าใช้จ่าย ส่วนบางท่านก็ได้ซื้อของใหม่เข้าบ้านค่ะ นะคะแต่ถ้าใครทำบ้านอยู่เนี่ยโอ้โห ก็น่าจะจ่ายไปเยอะพอสมควรนะคะเท่าที่เห็นนะแต่ก็ยังได้บ้านออกมาดูดีนะคะตรงนี้ กรกฎนะคะบางท่านมีค่าใช้จ่ายกับบุตรกับบริวาร นอกเหนือจากการศึกษาเล่าเรียนแล้วก็ค่าใช้จ่ายส่วนต่างนู่นนี่นั่นนะคะกับบุตรบริวาร หรือบางท่านก็อาจจะมีโชคการเงินมาจากใครบางคนได้นะคะ ในช่วงจังหวะนี้ อาจจะมีโชคอาจจะมีโอกาสโดยเฉพาะการติดต่อการเจรจาอะไรก็แล้วแต่ นะคะอยู่ดีๆคุณอาจจะมีช่องทางอะนะคะแล้วก็มีช่องทางการเงินใหม่ๆเข้ามาด้วย นะคะตรงนั้น ใครรอปรับโยกปรับย้ายงาน ก็น่าจะมีโอกาสได้ปรับโยกปรับย้ายงานนะ น่าจะได้โอกาสงานใหม่ๆที่การเงินอย่างน้อยๆคุณอาจจะรู้สึกว่าโอ้เบาตัวละสบายตัวละนะคะคือไม่ต้องมานั่งควบคุมค่าใช้จ่ายละนะคะก่อนหน้านี้อาจจะต้องควบคุมค่าใช้จ่ายใครรอจังหวะการย้ายงานอ่ะ หรือใครรอจังหวะเงินปันผลช่วงนี้ล่ะ เงินที่แบบว่า เงินโบนัสเงินพิเศษก็อาจจะมีโอกาสได้เงินพิเศษด้วย นะของกรกฎคุณอาจจะได้มาจากงานหรือคุณอาจจะได้จากใครก็ได้นะคะกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ตรงนี้ มาดูโชคกันค่ะกรกฎ โอ้ กรกฎน่าจะเป็นโชคของทรัพย์เรื่องของบ้านนะ คะทรัพย์สินคุณช่วงนี้คุณอาจจะมีการจัดการในเรื่องของเอกสารที่มันคาราคาซัง ไปเกี่ยวข้องกับบ้านไปเกี่ยวข้องกับทรัพย์สิน นะคะ แล้วใครจะคิดจะเสี่ยงโชคหรอ ถ้าคุณคิดจะเสี่ยงโชค หรือคุณจะได้โชคกับเพศตรงข้ามก็ได้ เพราะดาวศุกร์ก็คือดาวเจ้าเรือนลาภะ อาจจะมองมีโอกาสได้นะคะบางท่านก็จะมีโชคกับเพศตรงข้ามก็ได้ หรือบางท่านจะมีโชคกับการติดต่อเจรจาคู่ค้าคู่ธุรกิจต่างๆนานา นะคะ ส่วนภายในบ้านเนี่ยระวังสุขภาพร่างกายของเครือญาติคนในบ้านคนใกล้ตัวต่างๆหรือตัวเองก็ได้ตัวเองเนี่ยทำอะไรอย่าประมาทเลินเล่อนะคะ อาจจะมีปัญหาหรือบางท่านอาจจะมีในเรื่องของ ทำฟัน ได้หมด นะคะทำฟันก็ได้หรือสุขภาพของคนในบ้านได้ นะคะถ้าเป็นคนสุขภาพของคนในบ้านญาติผู้ใหญ่ในบ้านก็อาจจะมีในเรื่องของการรักษาเนื้อรักษาตัวหรือช่วงนี้ไม่ค่อยสบาย หรือช่วงนี้ปวดหลังนู่นนี่นั่นหรือถ้าเยอะไปกว่านั้น นะคะอาจจะแบบว่า ผ่าตัดผ่าเจาะอะไรอย่างนั้นน่ะนั่นคือเยอะไปกว่านั้นนะคะของชาวกรกฎ ชาวกรกฎค่ะนะคะไพ่เขาฟ้องมานะคะว่า ตัวตนของคุณนับจากนี้ไปอ่ะคุณกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะรอจังหวะการเปลี่ยนแปลงซึ่งการเปลี่ยนแปลงตรงนี้มันจะมีสิ่งที่ดีๆตามมามีสิ่งที่ดีมากตามมาเป็นจังหวะชีวิตที่คุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จด้วยนะคะ เขาฟ้องมาแบบนี้นี่คือเรียกว่าโชคชีวิตแล้วก็โชคชะตา มาดูในเรื่องของความรักกัน ความรักค่ะ คู่รักครอบครัวนะคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย คู่รักครอบครัวอาจจะรอจังหวะใหม่ๆรอกันทำบ้านหรือทำบ้านอยู่ ถ้าทำบ้านอยู่ก็คือค่าใช้จ่ายไปกับบ้านเลยค่ะ นะคะส่วนคู่รักบางทีก็ได้โชคกับคู่นะคู่อาจจะให้อะไรบางสิ่งบางอย่างได้นะคะ เพราะดาวโชคอยู่ร่วมกับดาวคู่เช่นกัน นะคะตรงนี้ ส่วนกรกฎก็ระวังนิดนึงระวังในเรื่องของปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างไม่ว่าปัญหาตรงนั้นจะเป็นเกิดจากคนใกล้ตัวคุณเป็นใครก็ได้ที่เป็นคนใกล้ตัวคุณ นะคะ หรือแม้แต่กระทั่งว่า กับบุตรกับบริวารด้วย นะคะแม้แต่กระทั่งว่าบุตรบริวารด้วยหรือบางท่านเนี่ยช่วงนี้กำลังคิดตัดสินใจ นะคะ คิดตัดสินใจก็ได้ระหว่างทางเลือกการศึกษาเล่าเรียนของบุตรบริวารทางเลือกไหนดีอารมณ์ประมาณนั้นได้ นะคะตรงเนี้ย ระวังสุขภาพร่างกายด้วยนะคะกรกฎหรือคนในบ้านคุณนะช่วงนี้กรกฎจะมีเกณฑ์การเดินทางนะคะใครที่ต้องเดินทางไกลบ้าน บางท่านมีโอกาสมากๆเลยการเดินทางไกลบ้าน บางท่านมีโอกาสในเรื่องของ เดินทางไปเกี่ยวข้องกับไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์และชาวกรกฎค่ะบางท่านช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์การทำบุญบ้าน ยังอยู่ในช่วงของเทศกาลทำบุญบ้านหรือมองในมุมมองอีกหนึ่งมุมมองบางท่านก็จะมีโชคกับบ้าน นะคะเพราะว่าดาวเกตเนี่ยในช่วงนี้ก็ยังมาสถิตภพพันธุอยู่ บางท่านก็อาจจะเดินทางถี่หน่อยนะคะช่วงนี้ ส่วนใครต้องการจะเอาตัวเองยกตัวอย่างการเงินอริแต่ได้เทวีโชคก็หมายถึงใครที่ต้องการจะเอาตัวเองเป็นหนี้เป็นสินนะคะ ยื่นสินเชื่อต่างๆเดินเอกสารต่างๆนานาช่วงนี้จังหวะกรกฎมีด้วยนะคะนั่นคือในการเดินเรื่องเดินเอกสาร ต่างๆนานาหรือคุณอาจจะมีโอกาสมีโชคทางการเงินอีกหนึ่งช่องทางรายได้อีกหนึ่งช่องทางรายได้แบบว่าใช้ความสามารถได้นะคะใช้ความสามารถอะไรต่างๆนานาเฉพาะทางได้ก็จะเป็นจังหวะที่ดีด้วย ส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาความรักระวังการผิดใจกันมากๆเพราะบุคคลอื่นด้วย นะคะถ้าไม่ใช่คุณสองคนก็เพราะบุคคลอื่นเข้ามาแทรกแซงด้วยนะคะ และบางท่านระวังไกลกันในเรื่องของความรักนะ แล้วก็บางท่านอาจจะหมายถึง อยู่ดีๆมีปัญหาเกิด การปกปิดการปิดบังการซ่อนเร้นต่างๆนานาเลยค่ะปัญหาจะเกิดขึ้น นะคะโดยเฉพาะอาจถ้าไม่ใช่คุณเป็นผู้กระทำก็ย่อมหมายถึงอีกฝ่ายเป็นผู้กระทำแล้วล่ะที่เขามีตัวเลือกเข้ามาละ นะหรือเขาต้องการจะตีตัวออกห่างจากคุณก็ได้เป็นเพราะว่าเขามีตัวเลือก ก็ระวังการสิ้นสุดด้วยนะคะระวังการสิ้นสุดระวังการ จบกับความรักเพราะมีทางเลือกแล้วนะคะโดยเฉพาะใครที่มีปัญหา มาสักพักกันแล้วเนี่ย ก็เชื่อว่า มีทางเลือก นะคะมีทางเลือกกำลังจะเกิดความคิดทางเลือกหรือกำลังเลือกตัดสินใจออกห่างได้ ต้องระวังนิดนึงนะคะคนที่มีปัญหาความรักในช่วงนี้ เพราะอย่าลืมว่าเชื่อว่า เดี๋ยวจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอ่ะปีนี้ หรือกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงช่วงนี้แล้วก็ได้นะคะบางท่านก็เปลี่ยนแปลงช่วงนี้นะ มาดูค่ะ โอ้ ใครที่ยังเป็นคู่กันนะคะ ก็ไม่น่าจะแคล้วกันไปไหนนะ ก็พากันไปเที่ยวบ้าง ไปไหนบ้าง อาจจะเป็นการเขาเรียกว่าเป็นการแก้ดาวก็ได้ นะคะแต่บางคู่จะมองในมุมมองว่าอาจจะเป็นฝ่ายชาวกรกฎอะค่ะว่าคุณรู้สึกว่าความรักของคุณกับเขาเนี่ยมันมีแต่ปัญหาทั้งนั้นเลย ถ้าเรายื้อถ้าเราพยายามต่อไปคุณก็ยังไม่แน่ใจเลยด้วยซ้ำไปว่าความรักจะกลับมาดีแบบเดิมหรือเปล่า เพราะคุณพยายามอยู่ฝ่ายเดียวปรบมือข้างเดียวก็ไม่ได้อีกฝ่ายหนึ่งไม่พยายามอีกฝ่ายหนึ่งไม่ยอมปรบมือร่วมด้วยนะคะตรงนี้อาจจะเป็นคุณที่รู้สึกว่าอาจจะตัดสินใจแล้วล่ะบางท่านเพราะคุณรู้สึกได้นี่ว่าแฟนของคุณเขาไม่ค่อยจะสนใจเลยในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่หรือตอนนี้แฟนไกลกัน เพราะเรื่องของหน้าที่การงาน ได้อารมณ์ประมาณนั้นก็ได้นะคะแต่คุณก็จะรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยแคร์คุณ นะคะโดยเฉพาะใครที่มีปัญหาความรักที่ต้องตัดสินใจมาดูชาวโสดกันนะคะ ชาวโสดเป็นยังไงบ้างเอ่ย ชาวโสดมีพบรัก นะบางท่านมีพบรักบางท่านได้พบคนมีตำหนิบางท่านมีโชคความรักเข้ามาบางท่านได้พบคนไกล นะคะคนไกลด้วยนะคะรักไกลๆหรือใครที่คุยกันอยู่แล้ว ช่วงจังหวะนี้อาจจะมีถ้าใครที่คุยกันอยู่แล้วเนี่ยแล้วเขาอยู่ไกลคุณอาจจะมีการได้พบปะเจอกันด้วยนะคะการพบปะเจอกันก็หมายถึงอะไรก็หมายถึงคนที่คิดถึงกันมาเจอกัน นะคะมาคุยกันความรักก็จะได้ชัดเจนมากกว่าเดิมได้นะคะใครที่มีคุยกันก่อนหน้านี้นะ ส่วนบางท่านที่ยังไม่เจอไม่ช้าไม่นานเขาก็ฟ้องมาอยู่แล้วค่ะว่าคุณกำลังจะเจอโอกาส ใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะใหม่ๆเกิดขึ้นโอกาสใหม่ๆอาจจะทำแต่บางเคสก็ยังรู้สึกระวัง หรือบางเคสยังรู้สึกถึงการไม่แน่ใจว่า เขาคนนี้ที่เข้ามาหาคุณน่ะ มาหวังอะไรผลประโยชน์อะไรกับคุณหรือเปล่าบางท่านก็กังวลตรงนี้ นะคะส่วน บางท่านอารมณ์ตอนนี้ ไม่ค่อยจะสนใจความรักเลยค่ะนะคะเพราะบางท่านเนี่ยก่อนหน้านี้เหนื่อยกับความรักมามากละเราเอาเวลาเนี่ยไปทุ่มกับความรักมาพอสมควรละตอนนี้มีรักเข้ามาก็เหมือนกับว่า คุยได้เป็นมิตรภาพได้ส่งเสริมกันได้คุยแล้วสบายใจก็โอเคแต่ถ้าจะถามว่าให้มองไปถึงขั้นแบบว่า มีอะไรที่มันผูกมัดกันเลยไหมก็ไม่ใช่ส่วนบางท่านได้พบรักในรูปแบบไม่ได้ผูกมัด นะคะ พบรักในรูปแบบไม่ได้ผูกมัดพบรักในรูปแบบเชิงลักษณะที่ว่า อ่ะพูดคุยกันพึงพอใจในมิตรภาพพึงพอใจในความรักพึงพอใจในความสัมพันธ์แค่นั้นพอบางท่านก็เจอรักแบบนี้ โอเคทุกอย่างค่ะค่อยๆดูใจกันนะคะค่อยๆเรียนรู้กันไปค่ะเดี๋ยวปลายเดือนมันก็จะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นนะคะแต่ก็เชื่อว่าใครยังไม่เจอความรักไม่ช้าไม่นานคุณก็จะต้องได้เจอความรักรักทางเลือกใหม่โอกาสใหม่ๆความสมหวังใหม่ๆซึ่งจะบ่งบอกว่าคุณอาจจะได้พบรักในเชิงเข้ามาเนี่ย ส่งเสริมกันได้แล้วก็บางท่านก็โชคดีไปเลยค่ะนะคะบางท่านก็โชคดีไปเลยตรงที่ว่า คุณอาจจะมีโอกาสในเรื่องของ รัก ที่ดีงาม หรือหมายถึงบางท่านก็จะอาจจะได้เจอเนื้อคู่ นะคะคู่บุญเก่า คู่บุญเก่าคู่บุญทำกรรมแต่งเก่าอะไรแบบนั้น เอาไว้ไปติดตามในคลิปความรักกันนะคะรายละเอียดอันนี้ก็คือบอกแบบคร่าวๆแต่คนที่มีปัญหาความรักต้องควรระวังงานใครรองานเดี๋ยวเร็ววันนี้คุณอาจจะมีข่าวดีในเรื่องของงานหรือตอนนี้คุณยังมีช่องทางรายได้ทางอื่นเข้ามาหมุนเวียนอยู่นะคะจังหวะที่คุณรอการเปลี่ยนแปลง รอโอกาสใหม่ๆส่วนบางท่านได้แล้วนะคะบางท่านได้โอกาสใหม่ๆแล้วแต่ใครที่รอโอกาสใหม่ๆก็น่าจะเป็นตั้งแต่ปลายเดือนไปแล้วแหละนะคะน่าจะเป็นอะไรที่มันดีๆสำหรับคุณด้วย ส่วนพ่อค้าแม่ขายช่วงนี้การติดต่อการเจรจายังดีอยู่นะคะใครที่เป็นพนักงานก็อาจจะหมายถึงว่าพอกลับมาทำงานเนี่ยหลังวันหยุดยาวเนี่ยโอ้ มีงานจ่อรออยู่เลยค่ะบางท่านเพื่อนร่วมงานโยนงานให้คุณต้องเคลียร์ ต้องเร่งเคลียร์งานต้องเร่งทำงานกลับมาต้องเร่งทำงานอารมณ์ประมาณนั้น นะคะโอเคน่าจะประมาณนี้ใครที่อยากจะทำธุรกิจเพิ่ม หาเงินช่องทางรายได้เพิ่มจะมีโอกาสนะคะจะมีโอกาสที่ดีมากๆเลยค่ะแล้วชาวกรกฎจะบอกว่าคุณกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตด้วยสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในปีนี้เขาฟ้องมานะคะ ว่าคุณกำลังจะเกิดโอกาสโชคความสำเร็จความเจริญก้าวหน้าความหวังที่คุณหวังความหวังที่จะได้งานดีๆความหวังการเงินต่างๆนะคะในปีนี้ ก็น่าจะประมาณนี้15วันค่ะนะคะซึ่ง15วันนี้ก็น่าจะเป็น15วันของชาวกรกฎที่ บางครั้งบางคราวมันอาจจะมีอะไรที่มันยังไม่เข้าที่เข้าทาง ยังไม่ สมหวังซะทีเดียวในบางเรื่องนะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายบ้างเรื่องของงานเหนื่อยล้าบ้างอะไรอย่างนั้นอ่ะ แต่เดี๋ยวรอไปเดือนนี้ก็น่าจะมีอะไรดีๆนะคะนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของชาวกรกฎค่ะชาวกรกฎใครฟังมาถึงตรงนี้พิมพ์เลข2เข้ามาได้นะคะ จะได้รับทราบนะว่ายังมี FC ที่ติดตามมาจนถึงปี68นี้นะคะถึงมกรานี้ก็ขอขอบคุณมากๆแล้วก็ FC ที่ส่งกำลังใจ เข้ามาในคอมเมนต์ด้วยนะคะ FC ที่อุปถัมภ์ช่องสนับสนุนช่องขอให้ทุกท่านปีใหม่ปีนี้มีความเจริญก้าวหน้าปี68ต้องเป็นปีของชาวกรกฎละ นะคะดาวเคลื่อนเดือนย้ายหมดละ นะคะก็อย่างน้อยๆ สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับคุณ ปลายปีนี้ด้วยก็คือดาวพฤหัสจะย้ายมาทับลัคน์แล้วก็ได้ตำแหน่งมหาอุดนะคะก็น่าจะประมาณนี้ค่ะขอให้ทุกท่าน มีความสุขมีความสำเร็จมีความเจริญคิดสิ่งใดหวังสิ่งใด ก็ขอให้สมความตั้งใจหวังนะคะสวัสดีค่ะ